ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำและติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำ ผู้ว่าอุบลราชธานีให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยห้วยม่วง รองผบ.ตร.ติดตามความคืบหน้าแก๊งปล่อยเงินกู้โพสต์ท้าทายเจ้าหน้าที่ตำรวจ เชิญชวนร่วมชมบ้านโครงการใหม่ล่าสุดสาลินโนวาแสนสุข ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
สนับสนุนโดยซันซิลครีมหนวดผมสูตรเซรั่มเนื้อบางเบาซึมซาบเร็ว ล้างออกง่ายใน 30 วิ ทั่วไทย confirm เปลี่ยนผมเสียเป็นผมนุ่มสวย สระแล้วนวด ผมสวยง่ายๆได้ที่บ้าน ลองเลย
สวัสดีค่ะพบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 5 ตุลาคม 2564 วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำและติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำที่สะพานแก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหารเร่งระบายน้ำให้เร็วขึ้น นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำและการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำที่บริเวณสะพานแก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีเป้าหมาย 100 เครื่องเร่งระบายน้ำลงสู่แม่น้ำโขงให้เร็วกว่าเดิม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่ากรมชลประทานได้ติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำจำนวน 40 เครื่องณ สะพานข้ามแม่น้ำมูลแก่งสะพือเป้าหมายติดตั้งให้แล้วเสร็จ 100 เครื่องเพื่อเร่งผลักดันระบายน้ำให้ได้ 1 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันด้านการช่วยเหลือได้สั่งการให้นายอำเภอทุกอำเภอและท้องถิ่นติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่อย่างใกล้ชิดแจ้งเตือนภัยรายงานเวลาให้กับประชาชนทราบอย่างรวดเร็วตั้งโรงครัวพระราชทานจัดอาหารจัดหาสิ่งของจำเป็นร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมและช่วยเหลือหลังน้ำลดซึ่งปัจจุบันมีน้ำท่วมบ้านเรือนราษฎรที่อาศัยริมตลิ่งลุ่มแม่น้ำมูลในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีจำนวน 6 ชุมชน 100 ครัวเรือนประชาชนเดือดร้อน 401 คนและได้อพยพราษฎรมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ได้มาตรฐานที่ห้วยม่วงเป็นทางการอย่างเรียบร้อยแล้วสถานการณ์น้ำระดับน้ำแม่น้ำมูล 1-2 วันยังคงทรงตัวหากไม่มีน้ำฝนระดับน้ำเติมลงมาอีกครั้งระดับน้ำมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง
ในส่วนของการเตรียมการนะครับสำคัญอย่างยิ่งนะครับคือก่อนการเกิดภัยนะครับ การพยากรณ์อากาศหรือการที่คาดการณ์ปริมาณน้ำต่างๆจากสถานีที่อยู่เหนือน้ำขึ้นไปทั้งหมดเนี่ยนะครับจะเป็นข้อมูลสำคัญที่ ทุกภาคส่วนนะครับโดยทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเนี่ยจะเป็นคนรายงานแล้วก็แจ้งในตลอดทั้งลำน้ำนะครับเพื่อที่จะให้ทางท่านนายอำเภอกับทางผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยใช้ข้อมูลตัวนี้ในการประมาณการซึ่งจากสถานีหนึ่งมาอีกสถานีหนึ่งเนี่ยมันก็จะมี ระยะทางแล้วก็มีห้วงเวลา ที่กำหนดเช่นห่างกัน5ชั่วโมงห่างกัน3ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะประมาณการได้ว่าถ้าที่ต้นน้ำน้ำมันขึ้นหรือปริมาณน้ำไหลมันมาก ขึ้นณเวลานี้เนี่ยน้ำมวลนี้จะถึงสถานีหน้าสถานีถัดไปเนี่ยอีกกี่ชั่วโมงแล้วการเตรียมการระดับน้ำขนาดนั้นเนี่ยจะท่วมขึ้นในพื้นที่ชุมชนที่อยู่สองฝั่งแม่น้ำหรือไม่นะครับตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่ท่านนายอำเภอทุกอำเภอรับทราบแล้วก็ สามารถเตือนภัยกับพ่อแม่พี่น้องได้นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด การเตือนภัยให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ทันเหตุการณ์ก่อนหน้าที่จะเกิดการท่วมจริงเนี่ยถือว่าจะเป็นการลดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญส่วนที่1ส่วนที่2เมื่อสถานการณ์มีน้ำเอ่อ ท้นขึ้นมาแล้วเนี่ย การที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาต้องทำอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ทั่วถึงแล้วก็สามารถช่วยเหลือคนออกมาได้นะครับทั้งเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่การขนของก็ดีการย้ายของขึ้นที่สูง รวมถึงถ้า บางท่านอาจจะไม่อยากออกจากบ้านอยากจะเฝ้าของอะไรต่างๆก็ต้องดูแลความปลอดภัยให้หมดนะครับรวมถึงอาหารการกินนะครับเรื่องครัวพระราชทานเรื่อง สิ่งต่างๆที่เราเตรียมการไว้เนี่ยก็สามารถ นำอาหารปรุงสุกเนี่ยไปแจกจ่ายให้ได้ครบถ้วนทันทีมีการแบ่งสายแบ่งกลุ่มป๊อกเป็นเหมือนเป็นกลุ่มบ้านนะครับเพื่อที่จะให้มีการช่วยเหลือได้อย่างทั่วถึงนะครับอันนี้ท่านนายอำเภอมีแผนอยู่ในมือทั้งหมดแล้วนะครับก็ทำให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างมีระบบแล้วก็สามารถ ครอบคลุมช่วยเหลือได้ทุกคนอย่างทั่วถึงครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยณบริเวณศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยห้วยม่วง นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยณบริเวณศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยห้วยม่วงอำเภอเมืองอุบลราชธานีเป็นศูนย์พักพิงที่มีประชาชนจากชุมชนวังแดงในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีจำนวน 32 ครัวเรือน 121 คนพร้อมกับได้จัดทำอาหารกล่องไปมอบให้กับผู้ประสบภัยโดยมีนางสาวพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครอุบลราชธานีและพนักงานเทศบาลร่วมมอบในครั้งนี้ พร้อมกันนี้นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและนางสาวพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีรับมอบน้ำดื่มสะอาดจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลและหน่วยงานกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อส่งมอบต่อให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วม ทั้งนี้ในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีมีประชาชนผู้ประสบอุทกภัยได้รับความเดือดร้อนเกี่ยวกับการสัญจรไปมาที่อยู่อาศัยและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 14 ชุมชนได้แก่ชุมชนโรงเรียนเทศบาลบุรพา 1 ชุมชนวัดเลียบ 2 ชุมชนวัดบุรพา 2 และ 3 ชุมชนสารกลางบ้านดู ชุมชนวัดป่าสันอุดม 1 ชุมชนโรงเรียนเบญจมมหาราช 1 ชุมชนวัดกุดคูน 2 ชุมชนหลังโรงเรียนเยาวเรศ 2 และ 3 ชุมชนวัดโรมันคาทอลิก ชุมชนถนนพระนม 1 และ 2 มีผู้ประสบภัยรวม 202 ครัวเรือน รวม 759 คน
ประกอบอาชีพไปก่อนเนาะ
รองานค่ะ
อาหาร
อยากเห็นหน้า
ท่านผู้ว่าครับเราตรวจ ATK เรื่องโควิดนี่ที่นี่เนี่ยผลลบทุกราย แต่เรา
ตลอดเวลาเนาะฉีดวัคซีนได้ยังครับ
ยังค่ะ
ต้องกลัววัคซีนใช่ไหม
ไม่กลัวค่ะ
นั่นแหละ
น้ำท่วมอย่างเดียว
กลัวน้ำท่วมอย่างเดียว
ทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้า แก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบ โพสต์รูปภาพพร้อมข้อความท้าทายเจ้าหน้าที่ตำรวจ พร้อมฝากเตือนประชาชนค่ะ หากจำเป็นต้องกู้หนี้ควรเลือกสถาบันการเงินที่มั่นคง พลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้า กรณีมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ซึ่งคาดว่าเป็นแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบ ได้โพสต์รูปภาพพร้อมกับข้อความท้าทายเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยระบุว่ามาจากจังหวัดอุตรดิตถ์มาปล่อยเงินกู้ที่จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมอวดอ้างว่าไม่มีใครสามารถทำอะไรตนเองได้ ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2564 ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีได้ทำการจับกลุ่มตัวผู้ต้องหา ทราบชื่อคือนายจิระเดชอายุ 23 ปี ความผิดฐานปล่อยเงินกู้ โดยเรียกรับดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด พร้อมด้วยของกลางบัญชีรายชื่อผู้กู้ พร้อมจำนวนเงินที่เรียกเก็บจำนวน 1 แผ่น บัตรหรือเอกสารแนะนำลูกค้าจำนวน 1 แผ่น เงินสดจำนวน 100 บาท โดยจับกลุ่มได้ที่บริเวณริมถนนศรีนรงค์ในตลาดกกยาง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีพลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กล่าวฝากเตือนประชาชน การไม่มีเงินใช้ก็ลำบากอยู่แล้ว หากจำเป็นต้องกู้หนี้ควรเลือกสถาบันการเงินที่มั่นคง หากกู้มาแล้วก็นำมาสร้างประโยชน์ก่อให้เกิดรายได้ ส่วนทางด้านคดีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติม เพื่อเก็บหลักฐานให้ได้มากที่สุด และจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ความจริงปรากฏใน2เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยกู้หนี้นอกระบบที่เรียกดอกเบี้ยเกินฝ่ายที่กฎหมายกำหนด ส่วนประการที่2ก็คือทำความจริงให้ปรากฏขึ้นว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ถ้าข้อเท็จจริงเป็นเรื่องของการ สร้างเรื่องขึ้นมาโดยลูกหนี้ ที่ จะสร้างสถานการณ์ขึ้นมา หรือว่าต้องการใช้ตำรวจเป็นเครื่องมือ ในส่วนนั้นก็ต้องทำให้ความจริงปรากฏว่าความจริงเป็นอย่างไร และถ้าผู้ใดที่มาพบพนักงานสอบสวนหรือตำรวจ มาด้วยจิตไม่สะอาดจิตไม่ใส ต้องการใส่ความผู้อื่น ก็จะต้องรับโทษเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นวันที่เดี๋ยวจะต้องพิสูจน์ได้เห็นว่า ใครบ้างที่ผิดผิดอย่างไร แล้วก็ใครบ้างที่มาด้วยมือไม่สะอาด จะต้องรับผลอย่างไรครับแต่พ้องยิ่งในเรื่องของ fake news วันนี้ ก็จะมาพิสูจน์เห็นว่าคนที่สร้าง fake news ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรครับ ลูกหนี้ ที่ ถูกเรียกดอกเบี้ยเกินฝ่าที่กฎหมายกำหนด ก็ขอให้มาแจ้งความที่สผอ.เมือง อุบลราชธานีหรือในพื้นที่ที่ท่านไป กู้เงินนะครับ พื้นที่ไหนก็ไปแจ้งที่สถานีตำรวจในพื้นที่นั้น สิ่งที่พี่น้องประชาชนที่เป็นลูกหนี้ ที่ถูกเรียกดอกเบี้ย มากเกินวิสัยที่จะ ได้ชำระหนี้ได้เนี่ยนะครับ ก็ขอให้มาแจ้งความสิ่งที่ท่านได้ก็คือว่า ประการแรกท่านจะได้รับการปรับลดดอกเบี้ย ไปสู่ตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดคือไม่เกิน15% ต่อปี
บริษัทบ้านสารินจำกัดเชิญชวนร่วมชมบ้านโครงการใหม่ล่าสุด สารินโนวาแสนสุข ผ่อนเบาๆเพียง 7,000 บาทต่อเดือน พร้อมกับของแถมอีกมากมายหลากหลายรายการ คุณนฤกร สินปัญจะ ผู้จัดการแผนกการตลาด บริษัทบ้านสารินจำกัด เชิญชวนร่วมชมบ้านโครงการใหม่ล่าสุด สารินโนวาแสนสุข ที่มาพร้อมพื้นที่ส่วนกลางกว้างขวาง ตอบโจทย์ลงตัวทุกความสุขตามความต้องการ อบอุ่นด้วยธรรมชาติรอบส่วนกลาง ครบครันสมบูรณ์ด้วยฟิตเนสทันสมัย ห้องรับรองสวนสวย พร้อมด้วยสนามเด็กเล่นสำหรับสมาชิกตัวน้อยระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงด้วยกล้อง CCTV สำหรับโครงการสารินโนวาแสนสุข ซึ่งเป็นโครงการลำดับที่ 19 ของบ้านสาริน ตั้งอยู่ในทำเลที่ตั้งติดถนนเลี่ยงเมือง ใกล้แยกหนองตาโพน อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สารินโนวาแสนสุข แบบบ้านเป็นสไตล์นอร์ดิก โดยโครงการนี้มีแบบบ้านให้เลือกถึง 2 แบบ ขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 2 คัน เริ่มต้นราคาเพียง 2.4 ล้านบาท ผ่อนเบาๆเพียง 7,000 บาทต่อเดือน พร้อมโปรโมชั่นโดนใจ ฟรีเฟอร์นิเจอร์ ห้องนอน master ห้องนั่งเล่น ห้องครัว ส่วนทานอาหารฟรีผ้าม่าน ฟรีแอร์ และเครื่องทำน้ำอุ่น ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ และของแถมอื่นๆอีกกว่า 10 รายการ เข้าชมโครงการได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 17:30 น.ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโทร 088-595-5488
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่งาน Grand Opening สาลินโนวาแสนสุข 1-3 ตุลาคมนี้แจกใหญ่แจกจริงนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าโปรโมชั่นภายในงานเนี่ยมีมากกว่า 25 รายการนะคะ ราคาบ้านเราเริ่มต้นเพียงแค่ 2.4 ล้านในฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย 127 ตารางเมตร ทำเลดีมากๆเลยค่ะ อยู่ที่แยกหนองตะโพนนะคะ ติดกับโชว์รูมนิสสันเลยนะคะคุณผู้ชม อยู่ติดถนนเลี่ยงเมืองค่ะ ทำเลดีจริงๆ อยากให้เข้ามาชมโครงการกันนะคะ 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งทุกวัน หรือโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 088-595-5488 ขอบคุณมากเลยค่ะ
ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ 27,900 บาท ขายออก 28,000 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 27,394 บาท 12 สตางค์ ขายออก 28,500 บาท ขอบคุณ www.goldtrader.or.th ราคาน้ำมันดีเซล 28 บาท 29 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 29 บาท 64 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 30 บาท 88 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 31 บาท 15 สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 24 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา 17 นาฬิกา 48 นาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5 นาฬิกา 48 นาที สำหรับวันนี้ค่ะซันซิลมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากสาวๆกันไปฟังกันค่ะ
ซันซิลอยากให้สาวๆให้ความสำคัญกับความสะอาด ล้างมือและสระผมบ่อยๆ เพราะผมสัมผัสกับผิวหน้าของเฮาโดยตรงสระผมทุกมือขจัดสิ่งสกปรกและแบคทีเรีย ราคาพิเศษสุดคุ้มแค่ 29 บาท จริงๆ แล้วซันซิลเขามีนำกันหลายสี หลายสูตรบ่ว่าจะเป็นสีส้มสีชมพูสีเขียว ซึ่งแต่ละสีก็จะซอยในเรื่องที่แตกต่างกันไป สีส้มซอยฝืนบำรุงผมแห่งเสียในทันทีสีชมพูซอยให้ผมมีน้ำหนักจัดทรงง่ายขึ้นถึง5 เท่า พร้อมหอมนานถึง 72 ชั่วโมง สีเขียวซอยบำรุงผมที่ยาว และดูหนาให้มีสุขภาพดีขึ้น5 เท่า และเพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่า อย่าลืมเด้อใส่แชมพูอย่างเดียวบ่พอต้องใส่ครีมนวดผมซันซิลสูตรเซรั่มทุกครั้งหลังสระสระและนวดเปลี่ยนผมเสียเป็นผมนุ่มสวย
คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นได้นะคะที่เพจอุบล VR Cable TV และเพจข่าวอุบลราชธานีโสภณเคเบิลทีวีค่ะรวมไปถึงช่อง 45 4Z New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือว่าจานสีส้มสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชมสวัสดีค่ะ